คึมลืมอยู่พุ่นน้ำดำพุ่น เอ้ยเอาจนได้ ครับผมกราบสวัสดีกันยามเช้าด้วยพี่น้อง สองบ้านและสวนเจริญพรโดยชายโทนในพานผู้คิดือ มาหาครับมาแนวประมาณแนวประว่ากันครับนะ รถ มอเตอร์ไซค์เอาไปซ่อมแล้ว <laughs> หมดไปพันกว่าบาทพี่น้องเลยอ่ะ ก็เลยมีรถออกมา เลาะหาหนูครับนะในฝั่งห้วยนี่ เป็นไม้ เลาะฝั่งห้วยครับไปเรื่อยครับโอ้ หลายกิโลอยู่ <laughs> เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ใส่อยู่สามชั่วโมงพี่น้อง โอ้ คักอีนี้แต่ใส่แต่บ่หลายครับใส่แต่ประมาณสิบสิบสามกับว่าสิบสามอันประมาณนี้แหละ ครับ อ่ะลงไปหลุนไปย่างกันเลยพี่น้อง สีมานมาหมดนี่ หลังแหลกนี่นี่แหละมีแต่ห้อยบนไทยครับ ป๊อขอมาทีหลัง แต่ผมก็ว่ามันมีหนูอยู่หรอก นะ ให้ปลาอ่อยกับท่านหารเขาครับ <laughs> มาผู้เดียว นะ ครับ อ่ะหลังแรกพี่น้องหลังแรก อุ่นมีแต่ห้อยเพิ่นใส่แล้ว ใส่เข่า ของผมอยู่นี่ อ่ะ เป็นไหนหลังแรก นั่นแหละพี่น้อง หลังแรกก็บ่เห็นทางมาได้หรอกครับ บ่มีทางบ่มีห้อยหยังดอก อืม เอา ใส่ไปทางไหนพี่น้อง ติดไม้อยู่นะ โอ้ เห็นเสือกอยู่ครับ โอ้บอกเขาบอกติ้ง กลับดีซื่อพี่น้อง กลับลัน กลับลันแล้วบ่มีแต้ม กลับลันแล้วบ่มีแต้มเออ กับลันอยู่ครับอาจเป็นหนูสิ่งก็ได้ ขอมาก่อน ขอบ่ได้มายามมันคืนเขาพี่น้อง นะ ไปหลังแรกยังขี้ไต ฟ้าวครับลันฟ้าวพี่น้อง อ่ะหลังที่สองเป็นไม้เก่าปีที่แล้วครับเขามาเบิ่ง เห็นมันมีขวยอยู่ขวยหนึ่ง ขวยใหม่เลยพี่น้อง นะครับใส่เหงียบหอยไว้ แต่ใส่หยากครับมันสั้นครับพี่น้อง อู้ สั้นแห้ง เป็นจังไง โอ้ คือเก่าพี่น้อง อู้ขวยมันอยู่ข้างเทิงพี่น้อง ผมหาเหลี่ยมใส่บ่ได้เลย ใส่นี่ไว้ เงียบครับ อ๋อไม้นี่ ไม้นี่ผมเอามันบ่ได้ยักเถื่อพี่น้อง อ่ะ ผมเอาหินดินปิดหูไว้มันก็ดันดินหรอก โอ้ นะครับ บ่ได้มันจะเถื่อ ไปมื้อนี้ไปนะปูมันมาเนี่ย มาเด้อ เอา กลับเสียพี่น้องกลับเสียกลับเสีย โอ้ยอยู่คือเก่าพี่น้อง มึง บ่เข้าครับ เนี่ยบอกให้พี่น้อง พุ่น กล้วยมันอยู่พุ่นพี่น้อง นะ นี่หมูนี้เมื่อคุณ บ่เข้า อ่ะเอา ไม้ต่อไป เพิ่นกำลังสูบสะโอ้สูบใส่หน้าเพิ่นครับโอ้เห็นหน้าปังอีกมันแห้ง ครับ ไม้นี่ ทึ่งห้อยกัดหญ้าทึ่งขวย นะครับ ไม้เก่าปีแล้วแหละแสดงมันยังเหลืออยู่ ห้อยกัดหญ้า ขวย ครบองค์ประกอบ เหลือตัวที่ไหนวะพี่น้อง เอ้ย เป็นจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียกย้อนบ่ตึงพอตอนเลยครับ บ่เข้าพี่น้องเอ้ย คุณ ห้อยกัดหญ้าเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเหยื่อไหม เหยื่อขี้ไก่ บ่เข้าบ่ติ้งเลย คุณ ห่างเลยพี่น้อง ไปเบิ่งร้านนึงอยู่พุ่นเดี๋ยวผมมาเก็บทีหลัง อ่ะ มันมาเนี่ยปู ห่างไหนล่ะพี่น้อง โอ้บักหอยกับบ่เข้าพี่น้อง บักหอยกับบ่ไก่บ่ติ้งเลย อยู่คือเก่า อ่ะ เดี๋ยวมื้อหลังต้องเอาเข้ามา นะ อ่ะ ว่าแม่นสิได้ครับบ่ได้ครับ มื้อหลังมาแก้มือไหม อ่ะหมายต่อไปพี่น้องมันเป็นโพ่น โพ่นหน่อยๆที่เขา เป็นโพ่นโพ่นต่อ อ่ะ เขา ขุดห้วยขึ้นมา อ่ะ นี่เป็นโพ่นเป็นโพ่นไหม มันไปใส่หม่องไหน ใส่นี่บ่ โอ้ยบอกเขาเลยพี่น้อง คุณ บอกเขาบ่ติ้งเลย หนึ่งสอง เงียบเหงาเปล่าเปลี่ยว ให้อีก มองมีวะ เอ้าโดนพี่น้องเอ้ยพุ่น มาละแต้มหนึ่งพี่น้องเอ้ย พุ่น คึมลืมอยู่พุ่นน้ำดำพุ่น เอ้ยเอาจนได้ สามกับ เขาหนึ่งพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมบอกให้เบิ่ง อ่ะหนึ่งแต้มแรกมาแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ดูหน่อยดูหน่อย อ่ะ โอ้กัดกลับเลยครับน้อย เหยื่อยังนี่ เหยื่อกี่ไต่คนแล้วนี่ อ่ะแต้มแรกพี่น้อง หน่อยหน่อย <laughs> มันไง อ่ะ พอได้กลัวละ มา แต้มแรกพี่น้องไหม อ๋ออีกอันนะอยู่นี่พี่น้อง คุณ ขวยเบิ่น ให้กลับผม เอา เอามาอีกแต้มแล้วพี่น้องอุ้ย มา ได้อยู่ได้อยู่ แต้มซ้อมแล้วโอ้ยใส่หน่อยตามหูครับ หูหน่อยครับ หัวใจพี่น้อง กี่ไตครับ นะกี่ไตง่ายครับแต้มซ้อมพี่น้อง อ่ะ หมูหน่อยแต้มกันหน่อยครับน้องอ่ะ สองหางเลย โอ้ขึ้นหากับเจ้าของครับบ่ขบ ไม่ใส่ลงหมดเลยเนาะ อ่ะเอาเบิ่งไม้นี่ก็พี่น้อง ไม้นี่ก็ บนมือห้อยไม่ใช่นะครับ เหาะใส่รถพี่น้อง บ่ได้งูหนูก็ได้งูแหละ โอ้แม่นครับบ่ได้ยังจักอย่างครับ <laughs> บ่มีหยังผ่านครับ เอ้ย ฟ้ากับพี่น้อง อ่ะนี่หลังสุดท้ายครับ แต่ผมหากลับผมมาฝอยหนึ่งคิดบอก <laughs> เห็นมันมีสะผมก็เลยมาใส่ดักไว้หนึ่ง อ่ะ คืออะไร โอ้ย เอา แมนครับมีโต้พี่น้องเอ้ย มีครับมีครับโอ้เสียบยังไง เห็นน้ำๆอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยแมนครับ ดำขึ้นเริ่มมีต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวผมบอกกัน โอ้หน่อยครับว่าไงพี่น้องเอ้ย เล่นได้ของหน่อยไหม ส่วนอีก อีกกับหนึ่งอยู่ใส่หน่อยเก็บบอก เก็บบอกไปหน่อย โอ้อยู่ใส่ครับ อ่ะ หน่อยครับ อ่ะบ่ใหญ่พี่น้อง อ่ะครับพี่น้องมันนี้ก็ได้สามหางหน่อยๆ <laughs> ก็ตามหูเนาะหูหน่อยไม่กันหน่อยครับนะบ่ได้พอหูยังไงนะครับ นะก็เสียดายอยู่ไม้หนึ่งนะครับที่มันมีห้อยกัดหญ้าห้อยยังมีทางบ่ได้ ลงไปสองกับบ่ได้ นะ ขีไตอันหนึ่งกับบ่ได้หอยกับบ่ได้ ครับเดี๋ยวมื้อหลังที่เอาเขาอ้อยมาใส่นะครับ ครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับนะที่เขาไป รับชมนะครับแล้วก็ไปคอมเมนต์นะครับนะตอนนี้กับพรบใหม่ก็ออกมาแล้วเริ่มธันวาหกแปดนะครับนะครับ นะตั้งแต่สามสิบธันวาหกแปดนะครับพรบเข็มนะครับเข้าไปพิมพ์แบบเก่าๆบ่เทื่อบ่ได้เด้อครับไปเว้นพิมพ์เว้นพิมพ์อย่างนี้ ระวังถือก็ฟ้องนะครับมันบ่คุ้มนะดังนั้นเวลาคอมเมนต์ในโซเชียลก็ให้ระวังให้ดีพรบคอมพิวเตอร์ออกใหม่นะครับนะ อ่ะคลิปนี้ก็ มันมาแล้วกันพี่น้องครับสามแต้มนะครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้มีขออนุญาตลาไปก่อนครับลาเลยครับอ่ะสวัสดีครับผมมันมันครับ